ขอใครเป็นต้นเสียงให้พี่
โอเค
คนสัมภาษณ์อยู่ไหนอ่า
ไปเนาะ ไปนะอ่ะ
เริ่มเลยไหม
ค่ะอ่ะเป็นไงคะวันนี้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
เร็วมากเลยครับคือคิดว่าตอนถ่ายน่าจะนานกว่าตอน
อืม
on ครับผมทุกคนก็เออสิบ อี พี ครับ วันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วก็เป็นบทสรุปของ Burnout Syndrome นะครับภาวะรักคนหมดไฟก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับ แล้วก็หลายคนก็อาจจะคาดเดาไว้ต่างๆ นานาว่าตอนจบจะเป็นยังไงครับ มันก็มีหลากหลายรูปแบบมีคนที่วิเคราะห์มาได้ลึกซึ้งลึกจนพี่นุชชี่ยังนึกไม่ถึงก็มี
ลึกเกิน
นะฮะบางทีก็ลึกไปแต่ว่าก็อยากให้ดูกันว่าวันนี้บทสรุปจะเป็นยังไงครับ
อ่าแต่ว่าเราแต่ละคนอ่านโซเชียลโซเชียลเลยเห็นที่แบบเป็นแฟนวิเคราะห์วิเคราะห์
นี่ครับคนนี้เลยคนนี้ตัวดีเลยครับ
ใช่ ไม่เราก็ชอบดูไงกันที่จริงอะชอบดู react มากเพราะเราอยากรู้ว่าตอนที่เราแสดงไปหรือเล่นไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเวลาแบบว่าคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็ชอบเข้าไปอ่านครับ
การชอบเขารีเขา feedback อันไหนมากที่สุด
อุ้ยเอาจริงๆ
ชอบทุกอันชอบทุกอัน
จำไม่ได้เพราะว่าเยอะเยอะมากเราก็จะจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าชอบดูกันชอบดู react แบบของคนอะไรเงี้ยครับใช่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงเหมือนที่เรารู้สึกไหมหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่ะลองไล่ความรู้สึกของแต่ละคนแล้วกันค่ะว่ามาถึงตอนจบวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากไหน
ลองที่พี่โตะอะไรก็ได้ค่ะ
เอ่อของโตก็จริงๆมันจบแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยว่าได้เล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
โอ้ยโตขอบคุณมากครับ
จริงๆเพิ่งเคยครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นครั้งแรกกับกับพี่นุชี่ด้วยก็ที่สุดท้ายแล้วมันก็คือออกมาดีมากๆสิบใกล้สิบแล้วอย่างเงี้ยก็
วันนี้ละสิ
โหเออ
อ่ะพูดถึงหนูพูดถึงหนูไปพูดถึงหนู
เออเออเอออ่าใกล้ตัวก็พูดหน่อยเลย
เอาพี่นุชี่ดีกว่า
<laughs> พี่ยังไงวะยังไงวะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคโอเค
ก็พี่นุชี่ก็ก็คือผมได้เขาเรียกว่าไงอ่ะได้ยิน <laughs> การกำกับของเขามาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่ากลัวเขาแบบว่ามีผลงานที่ดีแล้วทีเนี้ยพอมาแสดงกับพี่นุชี่เล่นกับพี่นุชี่อะไรเงี้ยกลัวจะแบบทำออกมาไม่ดีแต่ว่าพี่นุชี่ก็ช่วยให้ตัวละครของเบนออกมาได้ดีมากๆใช่ครับ
ค่ะ
เออ เอมี่ค่ะ
มาเลย
ครับของหนูก็คือเท่าที่หนูดูผ่านไทม์ไลน์หนูรู้สึกว่าหนูดีใจกับพี่ๆนักแสดงหลักมากกว่าค่ะตัวบทละครหนูมันไม่ค่อยได้มีอะไรมากแต่ว่า
แต่มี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 
ใช่ใช่ไม่ได้มีอะไรมากแต่
คำนะ
ใช่ของเขาแบบคำพูดเขาแบบจะมันทำให้ไปสู่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะเป็นแบบนำไปสู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไม่ไม่คิดว่าจะได้แบบพูดอะไรแรงๆขนาดนี้ในในในซีรีส์อะค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่ได้พูดอะไรแบบนี้ออกไปซึ่งก็ก็ดีดีใจค่ะเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับพี่นุชชี่เหมือนกันก็เป็นครั้งแรกที่แบบรอแบบติดตามที่จะร่วมงานกับพี่นุชชี่แล้วก็เป็นอย่างที่หวังเลยว่ามันเหมือนได้อะไรกลับไปจริงๆเหมือนเป็นแบบวิชาใหม่ๆอะไรเงี้ยสำหรับตัวหนูที่เป็นแบบตัวละครที่แบบเฮ้ยไม่ได้ออกเยอะมากเท่าพี่ๆหนูยังแบบได้เยอะเลยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบดีใจที่เห็นตัวละครพี่ออฟแบบ
ครับ
คือหนูดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่พี่ออฟเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันดูแบบแปลกตาออกไปแล้วก็ดูพี่ออฟแบบตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆดูแบบพัฒนาตัวเองแบบขึ้นเยอะมากไม่ว่าทั้งแบบว่าร่างกายแล้วก็แบบการแสดงหนูว่าหนูว่าหนูดีใจแทนพี่ๆมากกว่าค่ะจริงๆจริงๆจริง
อืม แต่ว่าตั้งแต่ถ่ายเสร็จอะ ผมเพิ่งมาเจอเอมี่วันเนี้ย
ๆอืมใช่
ครั้งแรกนะตั้งแต่ถ่ายเสร็จอะเราตั้งแต่อ๋อนู่นนี่นั่นนั่นเขาหายไปเลยไงเขาแน่นๆเขาแน่น
ใช่ก็คือเล่นกับเล่นกับพี่ออฟพี่กันมา หลายเรื่องมากแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอพี่ออฟเลยแต่ดี
ๆอืม ใช่เจอน้อย
ดีใจที่ได้มาเล่นกันอีกครั้งแล้วก็เหมือนกันค่ะที่เล่นกับพี่กันก็ดีใจทุกครั้งสนุกแล้วก็ตลกใช่แล้วแบบว่าพี่กันพี่กันน่ารักมากเลย
ครับ <laughs> หมายถึงหน้า
ไม่ไม่ไม่
ตลก <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่แบบ ไม่ไม่ใช่หมายถึงหน้าหมายถึงแบบอารมณ์อารมณ์เป็นคนอารมณ์พี่กัน
อ่าโอเคสนุกสนานอะไรอย่างงี้
พี่กันเขาเป็นคนอารมณ์ด
ใชี
ใช่ใช่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วก็แบบโอ้ย
่
relax เหมือนแบบมากองนี้หนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นเล่น
ใช่อืม
แฟนเขาก็อยากเห็นเราเล่นเป็นเพื่อนกันอีกนะดูเป็นเพื่อนที่แบบ
รับส่ง โอ้ยได้เลยค่ะหนูขอเป็นเพื่อนพี่กันตลอดไปละกัน
เป็นเพื่อนกับกันมากี่เรื่องแล้วอะ
ไม่เป็น
เรื่องเรื่องแรกเป็นพี่
เรื่องแรกเป็นพี่
อ๋อตั้งแต่เป็นพี่ไอ้
เป็นพี่พี่กัน
ใช่
break up ใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เออ
เอ่ อ
เทนนี่
เทรน trainee trainee
ฝึกงานเทนนีเทนนี
เทนนี่เทนนี่เทนนี่ทุกคนอันนี้ไลฟ์อยู่ปะ
เออใช่ trainee ละ
ตายตายกูตาย
อ่ะ
trainee trainee ครับ
trainee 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 อันนั้นเป็นเป็นพี่สาวพี่การ
ใช่
ครับ
เรื่องนี้มาเป็นเพื่อน
อ่าสองเรื่องแล้ว
แล้วเรื่องหน้าขอเป็นน้องแล้วกันนะ
เออดี
เออ
สา
ดีไปได้
หรือไม่ก็เป็นมือที่สาม
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมี
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
เออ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 สนุกละสนุกละ
น่าสนใจน่าสนใจ
สนุกละสนุกละ
แล้วก็ดีใจค่ะเห็นตัวละครดิวด้วยรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดิวไม่ว่าจะเล่นกับแบบกับพี่กันก็รู้สึกว่าอุ้ยเคมีน่ารักนะคะเป็น
ขอบคุณมากฮะ
นะคะ <laughs> แล้วก็เคมีกับเจเจก็โอ้ยน่ารักแบบว่าเออรู้สึกว่าแบบอุ้ย
จริงจริง
น่ารักเหรอ
ทำไม
น่ารัก
ใช่ใช่น่ารักหนูรู้สึกเหมือนแบบเหมือนตัวการ์ตูนสองตัวยืนคุยกันอะไรเงี้ยน่ารักมากคือแบบทุกคนดูแตกต่างอย่างพี่โตก็แตกต่างไปเลยแบบว่าโอ้โหมีบล็อกตาดำ
เราเราเคยเจอกันไหมนะใน
อืม
เจอเจอเจอค่ะ
ในซีรีส์
เจอหนึ่งรอบ
พี่ถึงใช่ถึงพี่จะไม่ประทับใจหนูก็ไม่เป็นไรหนูประทับใจพี่นะใช่ใช่
เอ อ
เอาใหม่งั้นเดี๋ยวผมกลับมาที่ผมใหม่
<laughs> ใช่รู้สึกว่าเออตัวละครทุกตัวดูแตกต่างออกไปจากแบบที่เคยเล่นก็ดีใจแทนทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยอมเลยไหม
ปะปี
อ่ะผมเหรอ
<laughs>
ครับ
อยากอยากพูดถึง
อ๋อหรือปะปีพูดแล้ว
ผมเหมือนพูดไป
เมื่อกี้รวมๆเอา
อ๋อรวมๆอันนี้
อ่ะพูดอีกพูดอีก
อ๋อก็ดีใจที่ได้ทำงานกับทุกคนครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออ เป็นหนังที่ออกมาดีมากๆเลยครับมันแบบคือบทดีผู้กำกับดีแสงดีภาพดีทุกอย่างดีหมดเพื่อนนักแสดงก็ดีหมดเลยมันเลยแบบ เป็นอีกแบบเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้เล่นแล้วก็เออคาดว่า มันจะทำให้ทุกคนแบบกลับมาดูได้อะคือมันไม่จำเป็นต้องดูตอนนี้ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหนังมันดีจริงอ่ะคนจะอยากกลับมาดูมันผมอยากให้เรื่องนี้เป็นแบบนั้นครับแล้วก็แบบว่า
อืม
อยากให้พี่นุชชีมาด้วยตอนนี้มายังครับ
เออได้รับคำชมหรือยัง
อ๋อยังไม่มาไม่เป็นไรครับผม
ได้เจอและได้รับคำชมหรือยังเห็นบอกว่ารอคอยสิ่งนี้อยู่
ยังยังยังเลยยังเลยโอ้โหเขาไม่ชมฉันหรอกจ้าเขาจะด่าประจำครับ
<laughs>
เขาด่าเพราะเขารัก
ใช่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 เราชอบไปกวนเขาไง
อืม
อืมอ่ะกันไป
มันการหลบ
ครับก็เอาจริงๆก็ ดีใจมากๆสำหรับเอ่อ cast ทุกคนเลยทั้งหมดทุกคนที่เล่นเรื่องนี้เพราะกันรู้สึกว่าเราแบบว่าพอมาเล่นเรื่องนี้แล้วกันก็รู้สึกสบายใจมากๆทุกครั้งที่เราไปกองแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้ทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนพออยู่กับเอมี่กันก็สนุกก็จะเป็นอีก
อืม
feel หนึ่งอะไรเงี้ยพอมีดิวเข้ามามีเอเจเข้ามามันก็เป็นอีก
อืม
feel หนึ่งมันสนุกในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับก็เอาจริงๆ ตลอดเราทำงานประมาณกี่เดือนนะ
ประมาณ สามสี่ เดือนครับ
เออสามสี่เดือนก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบว่ากำลังโอเคอะไรเงี้ยแล้วพอมา on แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเร็วมากจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบว่าติดตามตั้งแต่ อี พี แรกจนวันนี้ก็จะเป็นบทสรุปของ Burnout Syndrome แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนใครที่ยังไม่ดูเนี่ยอย่างที่บอกไปก็ สามารถลองมาเข้ามาชมใช่ลองเข้ามาชมดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับ
ดูย้อนหลังได้
ดิวฮะ ดิว
อ๋อครับเดี๋ยวนะถามว่าอะไรนะ
ความรู้สึกหลังจากจบแล้วเป็นยัง
ความรู้สึก
นี่ได้เล่นกับพวกเราทั้งหมดเลย
ไง
อ๋อผมดีใจมาก
เออ
โกหก
อืม
มันจะโกหกได้ยังไง
เอาพูดความจริงถ้าดีใจจริง
ความดีใจมันมีอยู่แล้วมันก็เห็นอยู่แล้วนี่ผมก็ยิ้มตลอด
โอเค
ใช่แต่ก็ดีใจครับที่ได้เล่นอยู่ในเรื่อง ที่มีทุกคนนะครับแบบเนี้ย
เห็นไหม
เป็นแบบ
เอาวิเคราะห์มาเลยอ่ะยังไงแต่ละคนเป็นยังไง
อ่ะอ่ะลองลอง
อ่ะ เริ่มจากโตก่อนนะ
อืม
คือ เออ คืออ่ะลึกเลยดีกว่า ก็อย่างพี่โตก็ดีใจที่ได้ร่วมงานนะครับคือคือรู้รู้สึกว่าแบบประทับใจ ใน เอ่อตัว character ที่เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็น character ที่ ถ้าเป็นมนุษย์จริงๆก็มีนะพี่ที่เป็นสนิทแบบเนี้ย
อืม
แล้วพี่ที่ก็อยู่ที่ร้านหรือว่าอาจจะไม่ได้พี่ทางสายเลือดแต่ก็เป็นพี่ที่เราแบบไว้ใจอย่างเงี้ยเรื่องพี่โตก็ดูเป็นแบบพี่ผมจริงๆ
อืม อืม
อืม
ได้ก็เป็นความรู้สึกที่แบบน่าจดจำอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ได้เล่นกับพี่แล้วก็ได้เจอ character แบบนี้เหมือนกันครับ เอมี่ล่ะ
อืม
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 มัน
ก็
ลำบากแล้วลำบากแล้ว
พูดจริงด้วยมันพูดจริงด้วยมันพูดทุกคนจริงว่ะ
ก็เหมือน เหมือนไม่เคยร่วมงานเลยปะ
ไม่น่าจะไม่เคยอะค่ะ
อืมครั้งนี้ก็ได้ร่วมงานกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าเยอะ
อ่าเจอ
ค่ะ
อ่าแต่ก็ประทับใจตอนที่แบบดูซีรีส์ออกมาผมรู้สึกว่าตัวละครเอมี่ครับ
บ้าง
ที่เล่นออกมานะครับ ดูเหมือนอยู่ใน โลก Burnout มากที่สุดครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเหมือนสำเนียงเอมี่เขาดีอะภาษาอังกฤษอะ
<laughs> พวกกูแย่เลย
ไม่ ไม่ไม่ ไม่คือ โอเค
อ่ะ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 
คือด้วยด้วยความเรื่องมันเป็นธุรกิจมันเป็นร้อยแบบ
อืม
อ่าโอเค
ทำธุรกิจหมดเลยแล้วก็เป็นการคุยเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบอ่ะอย่างพวกเราทุกคนโอ้ดูเป็น character สุดๆแต่ตัวละครที่จะอยู่ในโลกเนี้ย น่ารู้สึกเอมี่จะเหมือนสุด
อืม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 
คือเอาให้คิดเป็นในทางบวกนะครับ
อืม
เออในมุมที่ผมดู Burnout นะครับ เออเอมี่เหมือนสุดเพราะแบบ ด้วยสำเนียงจังหวะแล้วก็ภาษาอังกฤษวิธีการคิดแล้วก็
อืม
อืม
เอ่อ character ที่ดูแบบ เป็นคนเก่งจริงๆอะครับ
อืม
คนอื่นก็เก่งนะ แต่ว่าแบบแบบ
อืม
อะไรดีวะเอ๊ะครับ ก็เป็นประมาณนั้นก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้เราอยู่ได้เราอยู่ได้
ได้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  อ่ะ
อ่าก็คือ
เอมี่จบยัง
ใช่ก็ อ่าก็หลักๆก็คือชื่นชมแล้วก็ประทับใจแล้ว
โอเค โอเคโอเค
น่าจะเล่นดีเกินจนแบบผมรู้สึกว่าตัวละครเอมี่ก็ยังอยู่ในนั้นอ่ะ
อืม
อื ม
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะส่วนพี่ออฟคือมันจะเสียเวลาไหมครับหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เสียเลยเขาเขา
ไม่โอ้โหทุกคนเขาชอบเขายิ้มกันหมดเลยเนี่ย
เขาอยากฟัง
มีพวกกูบึ้งอยู่
ดีใจที่ได้ทำงานพี่ออฟมากเลย
ขอบคุณครับ
จริงๆเพราะว่าแบบเออรู้สึกว่าแบบส่วนตัวนะครับก็รู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนมี character มากครับแบบเวลาก็ประทับใจตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนที่ต้องวาดการ์ตูนนะครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่พี่ออฟผมก็อาจจะวาดออกมาได้ไม่ได้เท่ขนาดนี้นะ
ว้า
อื ม
พอเป็นการ์ตูนนะครับ
วมาแล้วมาแล้ว
อืมขอบคุณ
เป็นไงล่ะเป็น
เอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไงล่ะ
แล้วก็ด้วย character อย่างเงี้ย
แต่หน้าปกคนใส่แว่นเท่กว่าครับ
อ
อะไรนะครับ
ืม
ใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าของพี่ bad ไง
อ๋อใช่แต่
ของผมมันอยู่ในลู่ในทางอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับต่อได้เลยครับดิว
อืม
แล้วดีใจครับแล้วก็ส่วนตัวผมอย่างผมชอบดูการ์ตูนอยู่แล้วแล้วก็ชอบดู
ครับ
character อะไรเงี้ยดีใจที่ได้เล่นกับพี่ออฟเพราะว่าแบบพอเล่นออกมาแล้วสุดท้ายพอดูในจอหนูมันมีความเป็นแบบ character การ์ตูนญี่ปุ่นที่มันจะมีสองตัวที่อยู่คนละด้านอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องดีใจที่ได้อยู่คนละด้านกับพี่ออฟเหมือนกัน <laughs> ได้ไม่ได้บอกว่าด้านไหนไม่ดีนะแต่แบบพี่เข้าใจใช่ไหมว่าแบบ
ไม่เป็นไรไม่
อืมเข้าใจ
ได้
ถ้าตัวละครเนี้ยมันสุดทางอีกตัวหนึ่งมันก็จะโดดเด่นอะไรเงี้ยครับก็คือดีใจที่ได้แบบร่วมได้เห็นถึงแบบเอ่อความเป็น
เข้าใจ อืม
partner เป็นคู่กัดคู่เคมีอะไรเงี้ยครับดีใจมาก
ครับ
อืม
เหมือนกันครับ
ครับ
จริง
อ่ะ
อืม
ๆอ่ะพี่กัน
ต่อเลยต่อเลย
สวัสดีฮะ
<laughs> สวัสดีฮะ
อ่าเร็วๆ
ดีใจครับผมนี่คือพี่กันคือระดับปรมาจารย์
นี
โอ้ย
่
คือแบบขอบอย่างแรกก็คือเคารพอะครับ
<laughs>
เอาดีๆเร็วๆนะ
ไม่แต่รู้สึกเคารพจริงๆคือเอาพูดอาจจะเวอร์ไปนะแต่ว่าแบบก็ดีใจที่พี่กันแบบเป็นนักแสดง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันเพราะว่าแบบคือเวลาแบบมันมีเรื่องเปรียบเทียบอะไรแล้วแบบพอยกพี่กันไปมันชนะตลอดไงเรื่องแสดงพี่เข้าใจใช่ไหม
อ่าโอเค
แล้วมันเป็นภูมิภูมิใจแบบดีใจครับแล้วก็คือถ้าได้เล่นซีนกับพี่อะไรอย่างเงี้ยคือด้วยตอนถ่ายมันก็ทำให้ผมออกมาดีได้ก็เพราะพี่เพราะบางทีแบบในหัวผมก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่าแบบเข้าไปแล้วคือซึมซับสิ่งนี้แบบพี่กัน
เขาส่งมาดีเขาส่งมา
ส่งมาแล้วผมพอรับเรื่องมาทั้งหมดก็คือโอเคมันไปเริ่มถ่ายได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่แบบแค่ได้อย่างน้อยแบบถ่ายสมมติถ่ายด้วยกันแล้วแบบร่วมซีนกับคนแบบคนรู้ฝีมือพี่กันอยู่แล้วแค่ร่วมซีนแล้วพอไปได้แบบไม่ได้มีคนว่าอะไรก็ผมก็ดีใจแล้วครับเออก็ดูแบบเอ้ยคือพอไหลตามไปได้ไม่ได้ดูแตกต่างมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแบบ
อืม
drop เกินก็ดีใจมากครับจริงชื่นชม
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคเอามาสุดท้าย
โอ้นี่
อันนี้ชมก็ได้ด่าก็ได้ได้หมดเลยวันนี้ได้หมดเลย
ไม่รู้
เออชมชมหรือด่าได้แต่เร็วเร็วเร็ว
ตอนเล่นไม่รู้แล้วว่ามันบทหรืออะไรอ่ะ
แต่ว่าอะไร
คือมันเล่นเป็นเพื่อนกันบ่อยเกินนะครับเออแล้วตอนเล่นมันก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเฮ้ยนี่กู
อืม
ชีวิตจริงหรืออะไร
ใช่มันไม่ต้องทำอะไรครับ
อืม
มันเหมือนเล่นเป็นเพื่อนกันปกติแต่ก็ดีใจเพราะว่า ความจริงที่ได้ เอ เจ เป็นเพื่อนพอรู้สึกว่าเหมือนผู้ใหญ่เขาก็มองว่าแบบเอ้ยเหมือนเขาเคยถามอะครับว่าแบบใครจะมาเล่นเป็นเพื่อนเราแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็นึกอยู่แล้วเขาก็บอกว่าก็น่าจะมี เอ เจ กับ เจ เจ มั้งเพราะคนอื่นพี่นึกไม่ออกอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าในในมุมผมก็คือเพราะมันเคมีมันเข้ากันด้วยมากด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนชอบตอนที่แบบคือมึงเล่นดูแบบไร้สาระตลอดใช่ไหมแต่ว่าพอถึงซีนที่แบบต้องเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยในมุมก็แบบเฮ้ยมันก็ช่วยกันได้นี่หว่ามันก็ไม่ได้โยนไม่ได้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเออความเป็นเพื่อนนี้มันก็ส่งเสริมการทำงานกันครับอืมรวมๆดีใจหมดเลยพี่นุชชี่ด้วยขอบคุณมาก
สุดท้ายเอเจละกันครับ
ครับผม อันนี้เอาเร็วๆนะ
เออ
ไม่เออคือส่วนตัวผมรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคน เพราะว่าจริง ๆ แล้วทุกคนนะครับมี character ที่แบบเด่นมากๆอะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเขาเล่นถึงกันหมดเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยครับผมแล้วก็หลายๆคนผมเคยร่วมงานมาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนเขาเก่งอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจะมีบางคนที่ผมยังไม่เคยร่วมงานก็อย่างเช่นพี่ออฟแต่ว่าใช่ใช่อย่างพี่ออฟ
ไม่เคยครับแต่ว่าไปเจอกันในแบบ
ใช่
safe house
ใช่
ใช่ครับ
คือผมก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเป็นยังไงเงี้ยแต่พอมาเจอ ไม่ไม่หมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาแบบเออไม่พี่เขาน่ารักไงแล้ว
พวกเธอต้องการอะไรเหรอจ๊ะ
แล้วแล้วพอมาร่วมงานจริงๆก็เออไม่แปลกใจครับว่าทำไมทุกทุกเรื่องที่พี่เขาเล่นมันดีอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขาเก่งจริงๆครับผม
แต่เรื่องนี้เราเองก็ได้โชว์ซีนดราม่าที่แบบ
อืม
ครับผมใช่ครับก็เรื่องนี้เหมือนแบบว่าเป็นเป็น character ที่มันต้องแบบว่ามีจุดแตกต่างกับเรื่องเรื่องที่ผ่านมานิดนึงครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ผมก็ทำได้ก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจตัวเองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างอย่างพี่เอมมี่ก็เรื่องแรกเหมือนกันครับใช่ใช่ก็รู้สึกว่าพี่เขาก็เก่งเหมือนกันคือเอาจริงๆคือเก่งทุกคนครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจดีใจจริงๆครับผม
ทำได้ดีเลย
อ่ะตอน อี พี เก้าเราทิ้งไว้ก็ขมน่าดูเหมือนกัน เหมือนจะไปได้สวยแต่ก็เอ๊ะยังไง
ครับ
เข้าสู่
เขาเขาเป็นคนเลือกไงต้องให้เขาจัดการเขาต้องเป็นคนปิดเรื่องนี้หรือเปล่า
เหมือนจะเลือกแล้วแต่ก็ยังไม่เลือก
อืม
มันยังไงสิ
ยังไงสิ
ก็
เราก็มีความ
จบจบอี
ยังไงสิ
พี เก้ามันก็จะดูแบบว่า เออ มันยังไงนะปะปี
มันเหมือนแบบจะกลับไปคุยหรือว่าจะเลือกเราหรือว่าจะไปบอกเขา
ใช่ ไม่เหมือน ให้ไปเขาช่วยให้ลบใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ย
เรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
แค่เรื่อง เอ ไอ เนาะ
แค่แค่เรื่อง เอ ไอ
ใช่ครับเฮ้ยไม่ก็ต้องติดตามดิครับ
เออก็ไปดูว่าวันนี้เออวันนี้จะใช้เรื่อง เอ ไอ ด้วยไหมเอ้ย เอ ไอ ด้วยไหมคืออะไรก็มี เอ ไอ ด้วยมีเกี่ยวกับ เอ ไอ ด้วยใช่ครับ ใช่ แต่ว่าก่อเขาก็ทำจีระไว้ไง ตอนนี้แต่ใช่แต่วันนี้ทุกอย่างมันก็จะสรุปแล้วครับพี่ก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
สรุปแล้วครับพี่
สรุปแล้วครับพี่
พี่เดี๋ยวทุกอย่าง
ใช่
จบแล้วพี่
ให้มันจะสรุปวันนี้แหละครับ พี่พี่คิดกันว่าไงล่ะครับ
คิดว่าไงคิดว่าเศร้าปะหรือว่าคิดว่าสมหวัง หรือคิดว่าแบบติดคุกหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีเหรอมันจะมีสิ่งนั้น
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูต้องดูครับ
บางคนอาจจะเชียร์ก็ได้
เชียร์ให้ติดคุกเหรอ
โหพี่เอา เรียนปากต้องโดนแล้ว
อี พี เก้าแล้ว
ครับ
เราคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยเราอยู่ทีมไหน
เออเพราะตอนนั้นคุณออกตัวไว้เยอะอยู่นะตอนแรกๆอ่ะ
คือเราก็ต้องเราทีมเพื่อนเราไง
อ่า
คือเราทีมเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนรักใครเราก็ได้หมดได้หมด
แต่ถ้าใจอะใจอะ
ใจเหรอ
อะใจ
คือถ้าตามนิสัย character มันก็เรามันก็ชอบคนชั่วๆไง
อย่างที่เขาแนะนำในเรื่องไงครับมึงมันชอบคนชั่วๆ
ใช่คือเราก็เออเราก็หนีไม่พ้นใจตัวเองมันก็ต้องลงเอยคนชั่วๆมันเข้ากับเราดี
อืม
เราใจ
ครับ ไม่รู้
ไม่รู้อืมรอดู
วันนี้ก็ติดตามตอนจบเนาะ
ครับ
ฝากกันค่ะมีอะไรขอบคุณแฟนๆด้วยไหม
ครับ
อู้ก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยนะครับที่ติดตามเรื่อง Burnout Syndrome เพราะรักคนหมดไฟนะครับก็เออซีรีส์นี้มันจะแบบดีไม่ได้ถ้าไม่มีคนดูครับ มันจะไม่เติมเต็มมันจะไม่เต็มอะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ต่างๆทำพูดถึงต่างๆ หรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องนี้ครับ ก็ดีใจนะ เอาจริงๆเป็นหนังที่เราก็ทุกคนในที่นี้ภูมิใจภูมิใจในเรื่องนี้มากๆครับ ก็ฝากติดตามสำหรับวันนี้ด้วยครับ Burnout ภาวะรักเอ้ย Burnout Syndrome ด้วยครับ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert นิดนึงค่ะ insert นิดนึงยกมือ bye bye หน่อยอ่ากล้องไหนอะกล้องไหนกล้องไหนเก็บให้ช่องวัน
กูว่าเมื่อกี้ที่พูดอะ
พี่ฝากพี่ฝาก
ในหกคนอะมึงพูดไปครึ่งหนึ่งละ
<laughs>
ชอบชอบชอบ
ครับ
อ่ะ